ไม่อยากไป
ก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาคุณตาคุณยายกันทุกคนด้วยนะคะ เราจะไปอำเภอหรือประโคนชัยกันนะคะ
ปวดดู YouTube
ตอนนี้ก็อยู่อยู่
ถ้าหล่นหรอ
หน้าโรงเรียนตอนเวลาเองตอนนี้เวลากี่โมงใครก็ได้ดูให้หน่อย
เอ็งก็ดูนะก็ลอง
ไอบิว ไอบิวตอนนี้กี่โมงแล้ว
นั่นยังไงอะ
แล้วสิบโมงห้าสิบสี่
สิบโมงห้าสิบสี่ยังอยู่หน้าโรงเรียนอยู่ค่ะเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
ว้าวแน่นจนปวดเลยอ่ะ
เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเมื่อกี้นะคะ
มัดเองเนี่ย
รอก่อนค่ะ อันนี้ รอน้องจ่อยนะคะ นั่งแล้วไปเลยค่ะ ออกไปไอหมาบ้าออกไป เฮ้ยไปไป วิธีไล่หมา ออกเดินทาง ไปกัน ต่อ ค่ะ ครูบอกว่าถ้าเกิดไปไม่ทันก็ไม่ต้องซ้อม
เราแข่งตอนบ่าย
ลุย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 ไปคำต่อยาวไปยาวป้า ครูจะพาไปวัดทงนา ไม่รู้เหมือนกันว่าครูจะพาไปไหนพูดไปมั่วๆ ล้างโรงเรียนหรูหรามากแม่ ห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องสมุดแล้วก็เป็นห้องชั้นประถมศึกษาปีที่หก ถึงโรงอาหารนะคะ บอกให้แม่นๆเลยแล้วก็ เออสวนยาง แล้วก็มีบ่อด้วยนะ ไปกันต่อจ้า นี่อย่าพิงเขานะเดี๋ยวเขาตกรถเออ แล้วก่อนแป๊บนึงนะ แล้วก็ถึงข้างโรงเรียนหรือทางแบบนี้นะ แล้วก็จะเลี้ยวไปทางข้างล่างนู้นเลยนะคะ เออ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 โอเค แล้วมาถึงทางข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนทุเรียนผอ.แบบผ่านๆเว้ยโทษทีเมื่อกี้มันได้ได้เห็นไหมอ่ะ มันยืนมองแต่ทาง เป็นสวนทุเรียนของผอ.นายมิตรเลโตนะคะ ฝากทุกคนแวะมาถ่ายรูป ไปทงนาค่ะ อะไรนะกัส โอ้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  นี่ ก็ ก็อีกนิดนึงก็จะถึงทุ่งนาแล้วนะคะ ไม่รู้นะคะว่าครูจะพาไปไหน <laughs> บ๊ายบายนกน้อย เองคราวนี้ไม่เอาคำหยาบแล้วนะ เห็นไหม ไงเงี้ยเพิ่งพูดไปเอง พูดยังไม่ขาดคำเลยอ่ะไอเพลทำไมทำกับเขาแบบนี้ เขาบอกว่าห้ามพูดคำหยาบแล้วไอเพลบอกว่าอีกัด ยังพูดเดี๋ยวนี่ก็จะเป็นบ้านของน้องมีนานะคะตั้งอยู่กลางป่าเลย <laughs> รีวิวบ้านเพื่อนไง นี่ แล้วก็ถึงทางเลี้ยวแล้วนะคะทางเลี้ยวมีนิดเดียวค่ะเผินๆ เออเออ
อีเอ็งดูอ่ะโคตร
ถึงทางตรงนี้ก็จะน่า
เนี่ยเราก็พูดอย่างเงี้ย มีมันเคยมีคนพูด
น่ากลัว
ตรง
นี่น้ำลึกมากมั้ง
ขูด
แม่ขูด แต่ทางขึ้นขูดไหมน่าจะมั้ง น่าจะขูดนั่นแหละ ไม่ขูด ไม่ขูดค่ะ โอเค นั่นไง โอ้ดีเข้าตายอีกแล้ว นี่สวยไหมสวยไหม ก็จะเป็นเหมือนป่าทะเลชายหาดวิวดูหมอกได้นะคะ เฮ้ยนี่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  จะพาไปชมชมชมทุ่งนาของคุณครูนะคะเอ็งนี่รถคุ้นๆป่ะเอาตาแสง เอาครูเซฟกับครูจารุณีอยู่นี่เด็ก ฮะ ครูจารุณีมาถึงตอนนี้ตอนไหน
มายังไงวะถึงตอนไหนอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ